ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันที่ 2 ธันวาคม 2566 นะครับ เรามาดูในส่วนของลาวชุดสรุปรัฐบาลไทยนะครับ มาพูดคุยกัน พูดคุยหลังหวยออกนะครับ สมาชิกนะ มาดูสูตรพูดคุยหลังหวยออกนะครับ ผลรางวัลก็ออกมาเนาะ นะครับ เป็นไงครับสมาชิก มีใครได้บ้างนะ แอดก็ทำตามสูตรการคำนวณของตัวเลขนะครับนะ ตามสูตรการคำนวณของตัวเลขนะครับ กับหวยสัญจรเนาะ ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ก็วงกลมถูกนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมแอดต่อกฤษณะ และมีดีบอกต่อแฟนเพจทาง Facebook นะครับ มาดูในส่วนของชุด สรุปนะครับนะ ชุดสรุปบนของเรานะครับแอดให้เน้นไปที่ 19 29 39 นะครับ 3 ตัวก็มี 991 929 939 นะครับ ผลรางวัลที่ออกในชุดบนนะครับ ทุกท่านนะผลรางวัลที่ออกนะครับ สมาชิก ออก 097 นะครับ สองตัวล่างออก 91 นะ มาตัวกลับนะครับ สมาชิกนะมาเข้าตัวกลับนะครับนะครับ เข้าตัวกลับของเรานะครับ นี่เข้าตัวกลับนะ เข้าตัวกลับนะครับ ตรงนี้เด้อ นะ เข้าตัวกลับนะครับ ตามสูตรเลยนะเน้นวงกลมบนล่างคายไปกลับรับตังก็ขอแสดงความดีใจด้วยเด้อฮะ <laughs> โอ้ย ได้ก็ได้ไม่เต็มหน่วยนะ <laughs> เป็นเลขอั้นอีกต่างหากนะ แปลกเนาะสมาชิกเนาะ แถมเป็นเลขอั้นอีกต่างหากนะตัวกลับนะครับอ่ะ ว่ากันไปตามนั้นแหละนะครับนะสมาชิกนะว่ากันไปตามนั้นแหละนะครับนะตัวกลับก็ตัวกลับนั่นแหละนะก็นิดหน่อยก็นิดหน่อยนะดีกว่าไม่ถูก นะครับทีนี้มาดูในส่วนของล่างนะครับ อันนี้ให้บนลงล่างนะครับ ให้บนลงล่างนะครับ สมาชิกทีนี้มาดูในส่วนของตัวนี้กันนะครับ ล่างนะ แอดให้เด่นอยู่ที่ 23 25 73 75 83 85ไม่มาเลยนะครับนะหลุดเลยนะ <laughs> ก็เข้าอยู่ชุดเดียวก็คือเข้าล่างล่างไปบนนะครับ สมาชิกนะ มาตามนี้ครับ นี่แหละตามสูตรนี้เลยตามชุดนี้ชุดสรุปนะครับ ให้บนลงล่างเข้าตัวกลับนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของสูตรที่เดินดีมีสูตรไหนบ้างนะเดี๋ยวพาไปรับชมกัน สักครู่เลยครับ มาต่อครับต่อเลยนะมาดูในส่วนของชุดสรุป ชุดสูตรตัวเลขของเรานะครับมีสูตรไหนเข้าบ้างเนาะ ก็มาดูสูตรที่ผิดเราก็จะทิ้งนะครับนะทุกท่านนะ สูตรที่ผิดนะครับมาดูสูตรแรก3ตัวบนนะครับนะ งวดก่อนก็สูตรตามสูตรการคำนวณ990นะครับไม่เข้านะ ไม่มาเลยนะก็ต้องทิ้งนะครับนะ เราไม่เก็บไว้แน่นอนนะอันนี้ก็ เขียนไว้แต่ไม่ได้ลงให้เดี๋ยวแอดทิ้ง เดี๋ยวมาคำนวณดูก็ได้นะครับมันได้ตัวไหน นะครับคำนวณสูตรนี้นะครับ10ล่างสั้นๆเนี่ยแอดว่าจะลงให้แอดไม่ได้ลงนะครับ มันเลยเวลาแอดเลยไม่ได้ทำคลิปนะครับนะติดธุระนะ ไปรับจ้างเดินไฟฟ้าในบ้านอยู่ก็เลยไม่ได้ทำ ก็ขออภัยนะแล้วมาคำนวณดูไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับสูตรนี้นะเอา5มาครับเป็น0บวก5เป็น10ได้0ไม่มานะครับ0ตัวนี้ไม่มานะครับสมาชิก นะ บวกแล้ว5 บวก5อันนี้ก็เป็น5 5เป็น0ไม่มานะครับนะหลุดนะครับดีแล้วไม่ได้ลง <laughs> มาดูในส่วนสูตรอื่นกันบ้างที่เข้า สูตรนี้ ได้หรือเปล่า แอดได้ลงให้อย่าง ชุด2ตัวบน งวดที่แล้วลงล่างงวดนี้ไม่รู้มาหรือเปล่าอันนี้3ตัวบน951 990จำไม่ได้สิ เดี๋ยว ชุดก่อนอยู่นี่นะ มาดูอันนี้ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาผมลงให้แล้วใครตามก็ขอแสดงความดีใจด้วยเด้อ เดี๋ยวทำเป็นคลิปไปแยกลาวกับไทยโอมาแล้วนะครับชุด2ตัวบนสูตรนี้ไม่เข้านะครับหลุดนะทิ้งเด้อ แอดทิ้งนะอันนี้ก็หลุดนะครับ10ล่างสูตรใหม่ก็หลุดแอดทิ้งนะครับ ผมต้องทิ้งนะไม่เก็บไว้นะครับลกนะ แต่ที่แน่ๆลาวของเรามันเข้า2ตัวล่าง4คู่ตัวนี้ ไม่เข้านะครับนะเข้าแต่ล่างเข้าล่างที่เลข1ตัวเดียวตัวนี้ ชุดนี้ ก็ถือว่าไม่เข้าก็ทิ้งนะ หน่วยล่าง5กับ7ให้ล่าง ให้บนนะ ให้ล่างขึ้นบนเฉยเลยส่วนนี้ก็หลุดก็แล้วกันทิ้ง นะครับทิ้งนะหลุดนี่ก็คือทิ้งนะครับ2ตัวบน2หางอันนี้ก็ไม่เข้าก็หลุดนะครับนะ หลุด ยาวเลย นะ หลุดยาวเลยนะครับสมาชิกนะ ก่อนนะ ไม่มีสูตรใดเข้าเลยนะครับทิ้งนะครับเดี๋ยวเลิกเขียนใส่กระดาษนะเปลืองนะ เดี๋ยวเขียนใส่สมุดเอาดีกว่าส่วนตัวนี้นะครับ ก็ได้แค่โต๊ดนะ0กับ7ไม่มานะครับเพราะมันออก ออก 097 91 มันเข้าเฉพาะ 707 นะครับ เข้าโต๊ดนะครับ สูตรนี้เข้าโต๊ดนะ ไม่เอาทิ้งนะครับ อันนี้ก็เข้าแต่เลข 1 นะครับ ผลรางวัลมันออกนะ ผลรางวัลมันออก 097 นะ สองตัวล่างออก 91 มันเข้าแต่เลข 1 นะ ก็เอาเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันเลข 1 นะครับนะ เดี๋ยวสูตรนี้จะเก็บไว้อยู่นะครับ เก็บสูตรไว้นะครับ อันนี้ก็หลุดนะครับ ทิ้งไป ทิ้งอ่ะ อันนี้ก็หลุดก็ทิ้งนะครับ อันนี้ 10 ล่างตัวเดียวก็แม่นของแอดอยู่นะครับ ของแอดกฤษณะนะ เพื่อนๆอยากรับชมก็ไปดูได้ ก็มีสูตรที่เดินดีอยู่เท่านี้แหละนะครับ สมาชิกนะ แอดมาให้ดูกันนะ ส่วนลาวพัฒนานะครับ ก็ขอแสดงความดีใจนะครับ ใครที่ตามนะ วิ่งรูด 9 เข้า 9 นะครับ เข้า 99 ส่วน 24 ก็เข้าชุดนี้ตามนี้เลยนะครับนะ ก็ให้เป็นแนวทางตามนี้นะครับ สมาชิกนะครับ รัฐบาลไทยและลาวพัฒนาของเราก็มาตามนี้แหละ เท่านี้แหละนะครับนะ ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบแต่เพียงเท่านี้นะทุกท่านนะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะ บ๊ายบาย